โอ้ยไปเที่ยวไหนเนาะไปด้วยไปด้วย โอ
เขาคอแน่เลย
้ ใช่ เขาค้อล่องกล้า
My heart rages around like an ocean in my head because there are
ภูลมโล แล้วก็ที่โน่นอีกภูเรือ
so many things that I left unsaid.
ด้านซ้ายภูเรือเขาเขาอะไรแผงม้าคอม้าเหรอ ที่นครชุม เขาเรียกอะไรตลาดอินโดจีน
I can almost feel you walking.
เข้าไปในนี้เลยเหรอ
ดูกระถางดูข้างหน้าก็ได้เนี่ย
กระถาง
หรือว่าจะเออ
ข้างหน้าก็สะดวก
อืมซื้อข้างหน้าเนี่ยแหละแล้วก็วนไปดูข้างใน
โอ้เข้าได้หลายทางเลย โอ้ มีตุ๊กตาด้วย ร้านขายของตกแต่งสวน
เจ้าหมา
<laughs> แล้วมีของเตรียมแต่งคริสต์มาสกันหรือยังเนี่ยนาย
มีแล้วค่ะแม่สั่งโบพี่เจ้าของเพจสั่งโบมาละ คุณครู
กุหลาบ กล้วยไม้
ดูดีกว่า
แม่ระวังรถนะ
โอ้โห แบบใส่น้ำ แสดงว่าตูดตันเนาะ
ใช่แม่ถูกตัน
ต้นดอกคริสต์มาส ต้นดอกคริสต์มาสมาแล้วเนาะ มันชอบแดด จากถนนใหญ่เข้ามาได้หลายซอยเลย ด้านหน้าจะเป็นพวกดิน พวกกระถางเครื่องมือเกษตร อะไรอะ หืม อะไรครับ อะไรครับ?